แม่พี่น้องฟ้าฮ้องแล้ว โอ้มาตาฮักแต่พี่น้องเกิดจุ่มกันอยู่บ้างแน่โอ้งามแท้งามแท้เสียงฟ้าฮ้องบึมบึมพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้อง เจอเล็กซ์เจอ Swedish-Thai มื้อนี้เป็นวันทำงานกะเช้าจ้ากะเช้าของเจยจ้ามื้อนี้ อาจจะมีเวลาเข้าป่าไปสำรวจป่านะจ้าหลังจากฝนตกมาได้คืนนึงเนาะค่ะมื้อวานเมิดมื้อแล้วก็เมื่อคืนนี้เมิดคืนนะจ้าพักกลางวันแล้วนะจ้าพี่น้อง <coughs> มื้อนี้เจยเข้างานกะเช้าจ้าพี่น้องเลิกอ่าเริ่มเจ็ดโมงออกบ่ายสามนะจ้าพี่น้อง แล้วก็มีเวลาพักสามสิบนาทีจ้าอีกบ่ถึงสองชั่วโมงค่ะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่า เจยเลิกบ่ายสามกินข้าวแล้วเฮ็ดงานอีกแป๊บๆก็ได้เลิกงานค่ะได้เมือบ้าน แล้วเจยจะไปสำรวจป่าจ้ะพี่น้องจ้าเบิ่งแหน่พี่น้องขี้ฟ้าขี้ฟ้าจ้าขี้ฟ้าฝนสิมาอีกอยู่เด้อนี่จ้าพี่น้องย่างเมือบ้านกันจ้าพี่น้องโค้งต่อหน้าพุ่นเนาะจ้าย่างไปตามถนนทางเดินทางปั่นจักรยาน ถนนเส้นนี้ก็ย่างเมือบ้านจ้ะบ่ไกลจากที่ทำงาน นี่เนาะจ้าที่ทำงานเจยบ้านพักคนชรา อันนี้ก็สิย่างเมือบ้านจ้ะหนึ่งนาทีกว่าๆจ้ะคันย่างเร็วย่างช้าแน่ขี้คร้านแน่ก็สองนาทีจ้ะย่างเมือบ้านเดี๋ยวหลุดโค้งมานี่จ้ะนั่นเด้บ้านเจยย่างมาคราวเดียวธงไทยอยู่หลังบ้านอุปกรณ์ฉีดยุงจ้ะพี่น้องมานี่ปลากันแล้วนะจ๊ะพี่น้องฟ้าฮ้องจ้ะพี่น้องว่างั้นหัวกระยางเขาป่าเดี๋ยวพอถึงสิบเก้าฟ้าฮ้องแล้วอย่ามาตกห้ามทางกันเด้อพี่น้องเอ้ยให้ให้ได้เฮ็ดจักเครื่องกับตาก่อนเนาะจังสิตกเนาะให้คนเมือบ้านก่อนนะเฮ้อฟ้าฮ้อง ดอกนี้หน่อยจงเพิ่นไว้พี่น้อง ใช่อยู่พี่น้อง บ่บ่ค่ำบ่มืดปานใดจ้ะ โอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง เพิ่นหัวก็ได้ได้ฝนได้น้ำเนาะจ้ะพี่น้องเบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ แห้งแห้งพี่น้องเพิ่นแห้งหลายจ้ะ ตายหมดแล้วจ้ะพี่น้อง เพิ่นบ่ได้น้ำเนาะจ้ะเป็นอาทิตย์นะอาทิตย์สองอาทิตย์พี่น้องฝนบ่ตกนะ แต่รุดโตนเฮ็ด อากาศป่าแล้งนี่นะจ๊ะหลังเลิกงาน โอ้ย โอ้เป็นหยังนี่ เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยังนี่ โอ้มาตาหักแต่พี่น้องเกิดจุ่มกันอยู่บ้างแน่ โอ้งามแท้งามแท้ หนึ่งดอกสองดอกสามดอก สี่ดอกพะนะพะนะพี่น้อง เพิงขาไล่จ้ะ อุ้ยขาอวบแห้งมาพุ่นนะ พุ่นนะปาติโทงามแห้งพี่น้องจ้า อ่ะหมานอยู่พี่น้องหมวกรุดซ้ำ อู้บางแน่พี่น้องบางแน่พุ่นนะโอ้ยงามเนาะ เสียงฟ้าห้องบึมบึมพี่น้อง ตาฮักเนาะจ้าบางแน่ แกงกรอบๆพี่น้อง ดอกซ้ำนี้กำลังแกงแซ่บโอ้งามงามงาม โอ้ยเบิ่งแน่พี่น้องจ้า ตะลุดโตนเพิ่นหายจ้า เพิ่นบ่ได้น้ำมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะจ้า มาถือฝนสองคืน อ๋อตะลุดโตน เห็นแล้วพี่น้องหัวสีสมๆตะไกลๆพุ่นจ้า เผิงสมขาไล่เฮาจ้าพี่น้องโอ้ยงามแห้ง เบิ่งแน่จ้า สวยงามมากเลย โอ้ยงามมาจ้าพี่น้อง เฮ็ดเพิงสมขาลายเพิ่นทนทนน้ำทนฝนจ้ะพี่น้อง ดูอีกแล้ว โอ้ย ได้บ่เนี่ย อ๋อได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ไปลุยกันต่อจ้ะ อืม ฟ้าก็ฮ้องมาเป็นบาดๆสาวๆ ได้ละจ้ะพี่น้องเห็นอีกละ เผิ้งส้มขาลายจ้ะพี่น้อง โอ้พุ่นนะความงามของเพิ่น โอ้ย เห็นอีกแล้วจ้า โอ้ ยืนเฮี้ยงคู่กันเลยจ้ะพี่น้อง ยืนเฮี้ยงคู่กันเลย เสียงฝ่าห่วง โอ้ยเพิ่งพี่น้อง เพิ่งหวานกำลังมาจ้ะ แต่ว่าเพิ่นเน่าแล้วจ้ะเพิ่นถือฝน เน่าแล้ว โพดน้ำ ดอกนี้สิได้บ่นี่ อืม งามอยู่พี่น้อง เพิงหวานจ้าตัวนี้เพิงหวาน เดี๋ยวเจอสิแปะซื้อภาษาสวีเดนไว้นำเนาะจ้าว่าคนสวีเดนเพิ่นเอิ้นไว้จังได นี่แหละจ้าเพิงหวาน เปรียบเทียบไหมจ้ะ ผึ้งขาลายหมวกส้ม แล้วก็ผึ้งหวานเท่าเนาะจ้ะ เห็นรีบๆไกลๆพี่น้อง ผึ้งหวานจ้า ผึ้งหวานผึ้งหวานกำลังมา นี่จ้าผึ้งหวานเฮา อุ้ยตาหักเชีย โอ้ยแมันนกเอียงห้อง มาจาดกัน โอ้ยงามค่ะพี่น้อง เฮ็ดคูรูอยู่บ้างไหนพี่น้อง <laughs> คูรูคูรู ป้าเป็นอย่างนี้พี่น้อง ป้าเป็นไงคักแท้ โอ้ย เอามือเจยเนาะจ้ะ ป้าก็ห้องพ่อฟ้าพ่อฝน โอ้ใหญ่งามพี่น้อง ดอกแม่กับดอกลูกเนาะพี่น้อง เห็ดนี่เห็ดตุปุติปิอยู่เห็ดอุคูรูอยู่พี่น้อง ได้ฝนไหมเห็ดหัวสมขาไล่ เพิงสมขาไล่ออกดีพี่น้อง กำลังเป็นสาวกำลังเป็นไง อันนี้เป็น เอ่อ อย่างเอื่นพุ่มต้นบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะ บางที่เห็ด เห็ดมันปูเพิ่นก็สิเกิด ใต้ต้น ใต้พุ่มบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะ นั่นเด็กพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นมาหลีอยู่เพีย ฟ้ากะฮ้อง ฟ้าฟ้า เอ็นอยู่จ้าดอกหนึ่ง มาพ้อเห็ดมันปูกลุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง ลักษณะ โอ้ย จะลิตน มื้อนี้ เลิกงานเร็วเนาะจ้ะ ฝนตกห่ำอยู่สองคืน เห็ดก็พอได้น้ำอยู่จ้ะ เจออีกดอกหนึ่งจ้า เพิงหวานหัว หัวสมขาลายพี่น้อง พุ่นนะ มันเหนียพุ่นนะ อือพุ่นนะ งามแฮง อืมงามพี่น้อง ส้ม ขาลายจ้า อันนี้เฒ่าแล้ว ดอกนี้เฒ่าแล้ว นี่ได้อยู่ มาพ้อเห็ด หน้าแหล่จ้ะพี่น้อง เห็ดกอเห็ดหน้าแหล่ที่บ้านเฮาเอิ้น นี่จ้ะ มาพ้อเห็ด กอเห็ดหน้าแหล่บ้านเฮานะพี่น้อง ถืกฝน ฉ่ำบักคักเลยจ้ะ ขาเพิ่นนะพี่น้อง หลีอยู่ใต้ ต้นมอต้นเฟิร์นนะจ๊ะขาเพิ่น อวบจ้ะ พุ่นนะป๊าดขาแม่ลำขาแม่พี่น้อง พู้นนะ อืมขาอวบค่ะ โอ้ยงามแฮงพี่น้อง ขาตุปุติปิขาอวบเลยจ้า ค่ำแล้วพี่น้องจ้า เดี๋ยวเจยสิย่างออกไปหารถแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ยเบิ่งในขาเพิ่นแหมโอ้ยงามพี่น้อง งามแฮงแล้วจ้ะ เอายุงก็วีวีข้างหูอยู่นี่ล่ะ ถือว่ามื้อนี้กะ บ่ผิดหวังจ้ะ ก็เจอเรื่อยๆจ้ะพี่น้องตั้งแต่เดินเข้ามาในป่าเนาะ ฟ้าก็ฮ้องพ่อฟ้าโอ้ยน้อง พูน แม่พี่น้องฟ้าฮ้องแล้ว ค่ำแล้วสิเมื่อบ้านแล้วจ้ะฝนก็สิตกห้ำแล้ว สิย่างออกไปหารถแล้วเด้อจ้ะทีนี้ สมมาพาควรแล้วจ้ะพี่น้อง ได้อยู่ค่ะได้พอแกงอยู่ มื้อนี้มา ประเดิมมาแหกหมานค่ะหลังฝนตก หอดถนนแล้วพี่น้อง บ่ไกลดอกเจอย่างอันเลาะๆอัน หม้องเจอจอดรถไว้น่ะพี่น้อง บ่ได้เข้าไปลึกจ้าวันนี้ พี่น้อง ปลาน้ำกัน พี่น้อง บุมาบุมา โอ้ยพุ่นน่ะ ฟ้าแหล่เอ็นเอ็นอยู่พี่น้องพุ่นไกลๆพุ่น เจอยังบ่สุดค่ะพี่น้อง ยังอยู่น้อยเดียว เดี๋ยวสิย่างไปหารถจ้ะทางหน้านี่ บ่เกินสามร้อยเมตรจ้ะ เมือบ้านกันจ้ะพี่น้อง ได้อยู่จ้ามื้อนี้ได้อยู่ ใส่เวลาหลังเลิกงานนะจ๊ะพี่น้อง ใช้เวลาแป๊บๆค่ะเก็บประมาณชั่วโมงหนึ่งย่างชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง เนื่องจากว่าเจอเลิกงานมามันค่ำแล้วนะจ๊ะ บ่ายสามก็สิมาฮอดป่าเนาะจ้ะ แล้วก็มื้อนี้ก็บ่มีแดดจ้ะเป็นครึมๆครึมฟ้าครึมฝนนั่นแหละฟ้าก็ฮ้องอยู่ ตลอดการเก็บเห็ดในป่าเลยจ้ะ มื้อแลงคิดอ่าพยากรณ์อากาศเพิ่นว่ากะสิตกอีกจ้ะมื้อแลง ก็ภาวนาให้ตกตกหลายๆจ้ะพี่น้องเห็ดเฮาสิได้ขึ้นหลายๆเนาะจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามาติดตามช่องอ่า อเล็กซ์ เจ Swedish-Thai เนาะค่ะ ขอบคุณอ่ากำลังแรงใจการสนับสนุนทุกๆทุกๆคนเลยนะคะ มื้อนี้ เฮาเมือบ้านกันดีกว่าค่ะพี่น้องก่อนที่ฝนจะตกห้ำเฮาพี่น้อง ไปค่ะเมือบ้านกันค่ะพี่น้อง